ท้าอยเอ๋มัวเป็นหนองไอ้หนองมีมีไอ้หนูจีนองไอเล่น่าฮะไอเลงอีลูเอน่าฮะไอเล่น่นนา,ฮนาฮะไอเลงอีนหนูไปใช้ย,ย้อมใช้หมอเจ้าพ่อหน้าล่อรูมีเงาหนงจีนองลูยามหมูวัดเสือเลเล่ไอมีเงาหนงหอนึปู่ยี่จ้ามองวัดเต ตั e hao, you, ้งซือนื้อเจอชีเานือมังชาตัวในหอนเทเ้าหล่อไอเลนหาอเลียอรูจูเจชาจีปูไอ้มียนุหลอว่ามัวนถูมีเานงคีจะอีจูลัวจ้าไอมีตัวซื่อหลอตั้งชื่อมงยงเห็นว่าพวกทีเจ้าจูรัวจีจ้าว่าเจ้ถูมียาน่งหอคือไรลูเล้ถูมีานงหอยามงเต้าหลอ ai mi ơn ông hỏi ya mong sa lên na ai lên y tu mi ơn ông hò qua hen chang vi chi nong chu ki ne na ha y le lu tu mi tu tho chi tu lên na ha tu lên y tu mi tu ha ta, tu mi tu chi wa y yang ho la yang da nei nua nu kha ha ta yo chu nong i nong na le lu อยู่เทเลนจือจูกขียงน้อยยงแม่ช่อเล่งช่อตูไปหวันเลนหมูจื้อตัวย่างชา